8 วิธีทำยังไงให้ผ่านตมเกาหลีแบบง่ายๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับทุกๆ user สู่ห้องแม่อังไกด์ไลน์สายเที่ยว มารู้ค่ะ 8 วิธีนะคะ8วิธีทำยังไงให้ผ่านตมเกาหลีแบบ easy easy นะคะแม่อังก็ไปเกาหลีมาทั้งหมดเนาะตอนนี้ก็ประมาณ 9 ครั้ง 9 ครั้งก็ผ่านฉลุยทุกครั้งนะแม่อังมีวิธีเนาะ8วิธีแนะนำทุกๆท่านที่ plan จะไปเที่ยวเกาหลีนะคะ plan จะไปเที่ยวเกาหลีใครบ้างตอนนี้จะไปเที่ยวเกาหลีค่ะ กดเลข5ให้แม่อังนิดนึง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่อังไกด์ไลน์สายเที่ยว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับอย่างเป็นทางการสู่ห้องแม่อังไกด์ไลน์สายเที่ยวบริษัทด้วยรักทัวร์นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ 8 วิธีการไปเกาหลีผ่านตมเกาหลีแบบง่ายๆนะคะวิธีที่ 1 ค่ะ วิธีที่ 1 จะต้องลงเช็คอินจองที่พักหรือจะจองทัวร์ไปเที่ยวกับแม่อังนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณสศิธรสวัสดีค่ะ เดี๋ยวแม่อังกดติดตามกลับนะคะ คุณสศิธรอยู่จังหวัดอะไรเอ่ยภาพชัดเสียงชัดขอบพระคุณค่ะคุณเอมี่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกดติดตามคุณเอมี่ด้วยนะคะ กดติดตามคุณเอมี่ด้วยเดี๋ยวแม่ขออนุญาต